เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม จี จี Easy Boy นะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับน้องไม้เช่นเดิม เย้
เย้
เย้ มา ช่วงนี้อาจจะไม่เห็นผมทำคลิปไปไปนานเลยใช่เพราะผมไม่มีคลิปดองด้วยผมลืมทำคลิปดองไว้ แล้วก็ แล้วก็คือ Roblox วันนั้นคือผมกะว่าผมจะ stream แล้วทีนี้ ถ้าถ้าช่วงนี้ไม่เห็นผมทำอะไรไม่เห็นผมลงคลิปไม่เห็นผม stream ไม่ต้องงงนะครับผมคืออ่าโรงเรียนผมก็ใกล้จะเปิดแล้วแล้วพอวันนั้นอ่ะไอจำได้ไหมวะวันก่อน Roblox ล่ม
อือฮะ
<laughs> คือผมก็นั่งเล่นเกมปกตินะแล้วผมก็โอเคเดี๋ยวจะ stream แน่นอนตื่นมาปุ๊บไอ้ไม้โทรมาไอ้เลอร์ Roblox ล่มแล้วนะ ก็นั่นแหละก็เลยยาวเลยก็กว่าจะได้เล่นได้แล้วก็ลืมไปด้วยใช่แล้วช่วงนี้พอพอทำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ ผมก็เลยไอ้ไม้มันซึ่งไอ้ไม้มันติดเกมนี้มากติดอย่างหนักเลย ผมก็เลยมาหลอย
จะ
อ่าหลอยไอดีมันมาเล่น ใช่
เออ
ไอ้ไม้บับเออวินไม้เวลสามเก้าโอเค โอเคมาวันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวซาสึเกะนะครับผมในเกม All Star Tower Defense นะครับผม คือช่วงนี้ผมก็ติด Warzone ด้วยนะครับผมใช่ช่วงนี้เล่น Warzone เล่นกับไอ้ไม้
โอเค
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวในด่านนี้เลยครับผมอ่ะไม้เอาไหม
เอ้า
อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนถึงเลยนะครับผมปิ้ว อ่ะทุกคนตอนนี้เราได้ตัดมาตอนที่อ่าใช่ใช่ผมผมกับผมผมก็ได้ตัดมาตอนที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผม มาวันนี้คือผมจะมารีวิวซาสึเกะอย่างเดียวนะครับผมอ่ะไม้มีตัวเยอะเอ้ยเดี๋ยวเขาวางเจนอตให้ก่อนเพราะว่าไอดีนี้ไม้ต้องวางเจนอต
อืม ระวังบูมากนะ
เอาวางไปเลยวางเลย เออเดี๋ยว เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมทำคลิปคลิปรีวิวหลายตัวมากเลยช่วงนี้ได้ตัวมาเยอะ
อืม
ไอดีไม้ทั้งนั้น <laughs> ตัวใหม่ๆเดี๋ยวผมรีวิวริมูรุด้วยใช่คือคือคืออัปเดตมันมานานแล้วแหละประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าแล้ววะหลายอาทิตย์ละ
เฮ้ย หนึ่งสัปดาห์
เออ
มานะ
ใช่แล้วก็ขี้เกียจรีวิวกันนั่นแหละประเด็นนั่นแหละอืม แล้วก่อนจะได้ตัวมานี่มันก็ยากลำบากคือช่วงนั้นอะพอพอพอกำลังจะชวนใช่ไหมพอวันก่อน Roblox วันก่อนไอ้นั่นอ่า Roblox เปิดนั่งเล่น Warzone ใช่อ่าช่วงนี้ก็เลยโอเคช่วงนี้ไม่ค่อยอ่าเริ่มเบื่อ
อืม
Warzone ละ ก็เลยมานั่งก็เลยมาเล่นอ่า Roblox นะครับผม โอเคคือซึ่งซึ่ง
จ้าแมว
Roblox อะผมมีหลาย map เลยที่ผมจะทำคลิปเล่นนะแต่ผมขี้เกียจนั่นแหละประเด็น
หน่อย
ใช่ เออไอ้ไม้มันยังไม่มีออฟเงินนี่หว่า
ใช่
ไม้มีเบเบลมาเบสออฟเดอะวาวอะ
เอาเงินทำอะไรได้อะ
ฮะ
เอาเงินทำอะไรได้
ก็ลดราคาไงต้องหนึ่งร้อยเลยนะเว้ย
ลดราคาอะไรวะ
ก็ลดราคาตัวที่วางอ่ะเช่นบูมามึงมีออฟเงินใช่ไหมมันก็จะลดราคาแค่ตอนวางคือมันก็จะเป็นแค่สาม
อ๋อคือแต่
มันก็จะเป็นแค่สามร้อย
แต่แต่หน้า แต่หน้าตาคือมันยังเป็นมันเขียนว่าสี่ร้อยคือยังมันยังไม่นั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือคือวางไปมันก็แดกไปแค่สามร้อยไหม
อ๋อโอเค
อ่าใช่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะแต่แต่ผมว่ารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแหละ
อืม
โอเค อ้าว เจ็บคอว่ะ <laughs> มีเสลดดีอะ
อืม
โอเคแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เดี๋ยวผมจะถึง เดี๋ยวตอนวางซาสึเกะได้เลยละกัน มาเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยละกันตอนที่วางซาสึเกะได้นะ
อืมตัดไปเลย
ไปกัน อ่าโอเคครับผมตอนนี้เราได้ตัดมาตอนที่ wave ยี่สิบแล้วนะครับผมตอนนี้คือฟาร์มตังอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาวางซาสึเกะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมวางเดี๋ยวผมขายเจนอสก่อนโอเคอ่ะ วางวางอ่า ไอซาสึเกะนะวางครั้งแรกแป๊บนะเดี๋ยวผมวางให้ถูกก่อน อ่าโอเค วางครั้งแรกราคาอยู่ประมาณแปดร้อยบาทนะครับผม ขั้นแรกก็จะตีประมาณอ่าเวลประมาณเท่าไหร่วะเก้าสิบสี่นะครับผมโอเคใช่ไหมไม้
อืม
อ่าโอเค ไม่ได้ใส่อ่าใส่ใส่ officer นะครับเก่งขึ้น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เกี่ยวนะคนมันมันไม่เกี่ยวนะ
อ่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยโอเค อ่าอันนี้จะเป็นซาสึเกะร่างหกดาวนะ โอเคขั้นแรกนะก็จะมีอ่าตามประมาณนี้เลยอ่าตีครั้งละหกวินะครับผม ระยะประมาณสามสิบแล้วก็ damage ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผม up ขั้นต่อไปเลยนะไอ้ไม้ไม้ไม้กูว่ามึงขายโกจิต้าก่อนไอ้ไม่เบจิโต้ก่อนแม่งแม่งไม่ไม่
อืม
<laughs> ขายเบจิโต้ก่อน <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราจะรอมอนมาก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะได้ดูก่อนเอฟเฟกต์มันจะเป็นไง โอเคมา เดี๋ยวรอแป๊บรอมอนกำลัง
ขายเวจิโต้ให้หมดก่อนเนาะ
เอ้ยขายขายแม่งให้หมดก่อนแม่ง <laughs> เกะกะจริงๆเฮ้ยไม่ได้จะรีวิวเฮ้ยเบจิโต้นายล่ะ
แม่ง เอา
เราไม่ได้จะรีวิวนายนะ อ่าก็จะเป็นวันนี้นะคือจะพ่นไฟออกไปใช้คาถาไฟนะครับผม อ่าโอเคอ่าอีกรอบหนึ่งโอเคอ่ะขั้นต่อไปนะอัพต่อไปใช้ราคาแปดร้อยปึ้มเพิ่มมาอีกพันแปดแล้วตอนนี้สามพันหกนะครับ
อืม
damage อ่าเดี๋ยวดูก่อนอ่าแต่มันก็ยังไม่เปลี่ยนอะไรนะจนจนกว่ามันจะมีคำชื่อชื่อ skill นะคือตอนนี้ก็ตีไปเรื่อยๆก่อน โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะขั้นต่อไปปึ๊บ อ่าต้อง up ต้อง up อีกขั้นหนึ่งนะถึงจะเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าถึงจะเปลี่ยน skill นะเดี๋ยวผม up ต่อไปนะปึ้มขั้นต่อไปนะครับขั้นที่สาม damage ตอนนี้ เก้าพันเจ็ดร้อย แล้วครับผมอ่ะมาดูกันอันนี้จะใช้เป็นเรียกซูซาโนโอะมาแล้วก็ใช้ไอเขาเรียกอะไรนะเทวีสุริยาปะ
ตอน
อ่าใช่ใช้เทวีสุริยานี่ อ่าก็จะเป็นเพลิงสีดำนะครับผม โอเค ตอนนี้ราคารวมๆคือไม่แน่ใจแล้วว่ารวมทั้งหมดจะกี่บาทนะครับผมทุกคน อ่ะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไอ้นั่นต่อนะ อ่ะผมอัพต่อนะ ขั้นต่อไปขั้นที่สี่ฟืบก็จะเป็น อ่า damage ก็จะมาหมื่นสอง หมื่นสองแล้วนะครับ อ่า ก็เกือบหมื่นสามอ่ะ โอเค ได้อยู่ โอเค อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะ เวลไม่เต็ม เวลยังไม่เต็มนะครับผม เวลประมาณเก้าสิบเท่าไหร่นะ เก้าสิบสี่
อืมไอ้เลอเลอมาวางจีนอตรงนี้ก่อนมามาเผื่อเผื่อมันหลุด มาวางประมาณอัพสามขั้น ถ้ามันตีรัวแค่ยิงรัว
โอเค
แค่นั้น
ปึ๊บ อ่ะ โอเค อ่ะ ระหว่างนี้ซาสึเกะตั้งตีแล้ว เดี๋ยวผมจะอัพอีกรอบนึงนะ ขั้นต่อไป ซามูไร Lightning Strike ไป แปดหมื่น ปึ้ม อันนี้ก็จะกลายเป็นอาการ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ก็คือมันจะใช้พันปักษา แล้วชนนี่ไง ใช่ คือก็จะเป็นการเรียกซูซาโนโอะมานะครับผม แล้วก็จะใช้พันปักษานะครับผม อ่า โอเค ตอนนี้ damage อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผม โอเค อ่ะ เงินใช้อัพขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพต่อเลยนะครับผม อ่ะ ปึ้ม อ่า ตอนนี้ damage อยู่ที่ แสนแปดแล้วนะครับผม damage ไอวงประมาณแปดสิบแล้วก็ตอนนี้ตี อ่า ตีครั้งละหกวินะครับผม เดี๋ยวจะ buff เออใช่ใช่ตีแอร์ด้วย
ตีแอร์ด้วย
ตอนนี้คือตีแอร์แล้วเรียบร้อย ใช่ เป็นตัวที่โกงมากเลย เดี๋ยวผมจะ buff เออร์วินให้ดูด้วยนะ เวลประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวผม buff เออร์วินให้ด้วย อ่ะ
เออ buff สามเลย buff สามเลยมันแรงกว่า
อ่ะอัพขั้นต่อไปนะ คือ อัพ โอ้ sorry นะ เมื่อกี้ผมกดรัวจัดเลย อ่ะ เดี๋ยวอัพมาประมาณนี้นะ ขั้นที่แปดนะ คือมันจะ อ่า damage คือประมาณสี่แสนแล้วนะครับผม อ่า รวมๆก็คือล้านกว่าประมาณซาสึเกะ damage อะ
เออไม่รู้อ่ะจะไม่ได้
อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะอัพขั้นต่อไปนะ ปึ้ม อ่ะ ตอนนี้คือวงกว้างมาก ร้อยยี่สิบหก แรงแล้ว เอาเนี่ยคือมันกินทั่ว map เลยซาสึเกะอะ โอเคมาเดี๋ยวผมวางต่อนะ
อืม
เอ้ย เดี๋ยวผมอัพต่อนะ ปึ้ม ตอนนี้ damage เจ็ดแสนห้าหมื่นแล้ว อ่า คือตอนนี้ขั้นใกล้จะขั้นสุดท้ายแล้ว กินตัง หก
หกแสนคือใคร
หกแสน ซึ่งผมสามารถอัพได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูเลยนะ ปึ้ม damage ประมาณ หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
แล้วก็แรงอีก หนึ่งห้าเก้า แล้วก็ตีครั้งละหกวินะครับผม ก็จะกลายเป็น ก็จะเป็นแบบเดิมเลย คือใช้พันปักษานะครับผม จะเรียกซูซาโนโอโม ไอ้ซูซาโนโอโมคืออะไร ไม่ใช่ อาจจะเรียกซูซาโนโอะมานะครับผม แล้วก็จะใช้พันปักษานะครับผม มาแล้วเราก็จะใช้แบบนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเล่น เดี๋ยวผมจะขอปิด เดี๋ยวเออ ลืมเลย เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเราจะมา buff เออร์วินให้ดูกันมา
เออมันเออ buff สามเลย buff สามเลย
buff สามเลยเหรอ
คือแบบวางตรงนั้นอีกเออสองตัวบนนี้มั้ง
อ่ะ วันนี้แล้วกัน
มันถึงตรงนั้น
คือมันต้องใช้ step นี้
เออ
ดี step ใหม่ อ่าโอเค มา เดี๋ยวผมจะ buff เออร์วินเลยนะ buff สามเลยนะ อ่ะ ตัวแรกนะ ปึ้ม ตัวต่อไป ปึ้ม ตัวต่อไป ปึ้ม มาดูซาสึเกะ ตอนนี้ damage สองล้านห้า
ประมาณห้า เออ
buff สาม buff สาม damage สองล้านห้านะครับผม ผมว่ามันเป็นตัวที่โกงว่ะ มันมันโกงกว่านารุโตะเลยนะ
อืม
เพราะว่ามันรวมตีแอร์ด้วยนะ แต่ไอตัวนี้คือดีมากเลยนะสำหรับผม อ่า แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีตัวรีวิวนะ ใน live stream ผมก็จะแจกอาซึนะตัวหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับผม <laughs> แต่เป็นอาซึนะร่างแดงนะ ไม่ไม่ได้คือตีมาไม่ drop ร่างฟ้าเลย drop แต่ร่างแดง
อืม
เดี๋ยวผมจะติเอ่อผมจะแจกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นไปจนจบ wave เลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะตัดแล้วตัดไปอีกทีนะครับผม ไป อ่า โอเค หลังจากตอนนี้คือเราลงกันเสร็จเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในการลง Infinite แล้วรีวิวซาสึเกะนะครับผม โดยรวมถือว่า super over โอ พี เลยนะครับสำหรับผมคือแบบมันโกงมากนะครับผมแนะนำผมแนะนำว่าไปหาทำกันเด้อโคตรโกงเลยน้องไม้ ตีอะตีแอร์
เออ
damage ล้าน <laughs> ทำ damage ดีด้วยนะตัวเนี้ย
เออ
โอเคเลยอะ่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณสำหรับที่ทุกคนดูคลิปนี้จบนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย
บายบายบาย